สวัสดีครับ นี่คือบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่นและแวดวงบันเทิงญี่ปุ่นมาฝากกัน หายกันไปหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับ พอดีว่าผมป่วยนะครับ แล้วก็พยายามรักษาตัวรักษาเสียงให้กลับมาเป็นปกติมากที่สุด ตอนนี้สุขภาพก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ถ้าคลิปนี้มีเสียงช่วงไหนที่อู้อี้เนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นกลับมาทั้งทีก็ขอนำเสนอเรื่องราวที่เข้มข้นดุเด็ดเผ็ดมันสนุกแล้วก็ตีแผ่มุมมืดของมนุษย์มาฝากกัน ซีรีส์ญี่ปุ่นนอกจากจะตีแผ่เรื่องราวเรื่องเด็ดเกร็ดอาชีพของอาชีพต่างๆได้ดีสนุกแล้วก็เปิดโลกทัศน์แล้วนะครับ ยังมีซีรีส์ที่ตีแผ่ด้านมืดของแวดวงการทำงานสาขาต่างๆ แล้วเขานำเสนอแบบไม่กลัวไม่เกรงอำนาจใดๆเลยนะ วันนี้บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นจะมาแนะนำซีรีส์ญี่ปุ่นที่ตีแผ่ด้านมืดของอาชีพต่างๆ ขอเริ่มจากแวดวงธนาคารกับซีรีส์ญี่ปุ่นในตำนานฮันซาวะนาโอกิเฉือนคมในธนาคารซีซั่นหนึ่งและสองครับ ซีรีส์ระดับตำนานที่กวาดเรตติ้งและรางวัลอย่างมากมาย เรื่องราวของนายธนาคารแผนกสินเชื่อสุดตรงฉินที่เติบโตมาจากครอบครัวที่เคยล้มละลายมาก่อน เขาทำงานอย่างสุจริตและชอบธรรมจนกระทั่งถูกผู้จัดการสาขาบังคับให้ต้องทำเรื่องผิดและอาจสร้างหนี้สินให้ธนาคารมหาศาล เขาจึงเดินหน้าเปิดโปงทวงความยุติธรรมจนได้เข้าสำนักงานใหญ่ครับ และเมื่อเข้าไปในสำนักงานใหญ่ เขาก็ต้องกระชากหน้ากากฝ่ายอธรรมออกมาให้หมด ซึ่งเขาทำสำเร็จด้วยนะ แต่เขากลับถูกย้ายงาน ซึ่งเรื่องราวก็จะไปต่อในภาคสอง กับการอนุมัติเงินทุนให้กับผู้ผลิตเว็บไซต์ และการอุ้มสายการบินแห่งชาติที่มีความไม่ชอบมาพากลครับ โดยที่ใครที่ทำให้ฮันซาวะนาโอกินายธนาคารคนนี้เจ็บแค้นแล้วก็เขาจะเอาคืนเป็นสองเท่า ซีรีส์นำเสนอด้านมืดของคนในแวดวงธนาคารครับ มาพร้อมกับการแก้แค้นฝ่ายอธรรมที่เล่าเรื่องได้สนุกมากๆ เข้มข้น ดูแล้วนั่งไม่ติดเลยล่ะ อีกทั้งยังตีแผ่ให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะทำดีทำถูกต้องหรือว่าทำอย่างโปร่งใสแค่ไหน ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้รับคำชื่นชมเสมอไปนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ซีซั่นที่หนึ่งเคยออกอากาศทางช่องไทย พี บี เอส และซีซั่นที่สองเคยได้ลิขสิทธิ์เผยแพร่ทางแอปพลิเคชันวิภาครับต่อกันที่แวดวงการแพทย์ต้องเรื่องนี้เลยครับ Black Forceps หรือว่า Black Peen อำนาจมืดคีมหมออยู่ด้วยกันสองซีซั่นนะครับ มีศัลยแพทย์คนหนึ่งที่มีทักษะการผ่าตัดยอดเยี่ยมไม่เคยพลาด แต่เขามีนิสัยเย่อหยิ่ง เห็นแก่เงินค่าตอบแทนผ่าตัด ถึงเขาจะช่วยคนไข้ได้มากมาย แต่เขาก็สามารถฆ่าแพทย์ผู้ร่วมงานได้อีกหลายคนครับ ซึ่งเขาคนนี้เป็นตัวแปรสำคัญในการช่วงชิงอำนาจของแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซีรีส์แนวการแพทย์ที่เล่าเรื่องผ่านเคสผ่าตัดยากๆพร้อมสะท้อนให้เห็นด้านมืดของหมอแต่ละคนโดยเฉพาะในเรื่องอำนาจ ชื่อเสียง และค่าตอบแทน ซีรีส์มีด้วยกันสองซีซั่นนะครับ ซีซั่นแรกเนี่ยจบไปนานแล้ว สตรีมมิ่งทาง Netflix ซีซั่นที่ สอง กำลังทยอยสตรีมทาง Netflix ครับ อีกหนึ่งซีรีส์ที่เรื่องราวเกิดขึ้นในโรงพยาบาล แต่สะท้อนด้านมืดของแวดวงบอร์ดบริหารโรงพยาบาลหรือว่ากลุ่มนักผู้บริหารครับ คือเรื่อง Re-Revenge เป็นซีรีส์แนวดราม่า thriller เรื่องราวของทายาทประธานบริหารโรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งของญี่ปุ่น ที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาหันหลังให้ครอบครัวไปแล้ว แต่เขาก็ได้กลับมาทวงสิทธิ์อันชอบธรรมหลังจากที่พ่อของเขาซึ่งเป็นประธานบริหารคนก่อนเนี่ยเสียชีวิตอย่างปริศนาเขาเนี่ยจึงต้องการชิงตำแหน่งประธานบริหารของโรงพยาบาลแห่งนี้ครับ โดยคู่แข่งของเขาคือแพทย์อนาคตไกลที่มีไฟแค้นจากอดีตเช่นเดียวกับเขา ซีรีส์ตีแผ่ความปรารถนาในอำนาจ ซึ่งสามารถทำลายล้างทุกอย่างเปลี่ยนดำเป็นขาว จนเรียกง่ายๆว่าเป็นอำนาจที่ปลุกปีศาจในมนุษย์ขึ้นมา ซีรีส์เล่าเรื่องได้เข้มข้นมากๆครับ โดยเฉพาะงานภาพแล้วก็การแสดงที่ดราม่ากันสุดๆ เป็นดาร์กดราม่าอีกเรื่องหนึ่งที่ชงเข้มมากๆ มีซับเบอร์แปลให้ชมจนจบเรื่องแล้วครับ ย้ายออกจากโรงพยาบาลมาแวดวงตำรวจกันบ้างนะครับ แวดวงตำรวจเนี่ยมีหลายเรื่องเลยนะ แต่ที่ผมนึกถึงโดดเด่นขึ้นมาเลยเนี่ยคือ Uroboros ซีรีส์ญี่ปุ่นสุดเข้มข้นแนวสืบสวนและ thriller เรื่องราวของเพื่อนคู่หนึ่งที่คนหนึงเนี่ยเป็นตำรวจตรงฉินเป็นตำรวจน้ำดี ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นยากุซ่า ทั้งคู่เติบโตขึ้นมาด้วยกันครับจากบ้านเด็กกำพร้า ซึ่งพวกเขาเนี่ยเผชิญกับชะตากรรมอันโหดร้าย เพราะครูที่เป็นเหมือนแม่ของพวกเขาถูกคนร้ายฆาตกรรมต่อหน้าต่อตาพวกเขาตั้งแต่เด็กๆเลย ซึ่งพอพวกเขาโตขึ้นเนี่ยก็ต้องการล้างแค้นให้ครู แต่พอสืบไปสืบมาก็พบว่าเป็นคนในแวดวงตำรวจ และบ้านเด็กกำพร้าหลังนั้นก็มีจุดประสงค์บางอย่างที่ทางตำรวจปิดบังเอาไว้ ซีรีส์เรื่องนี้นำเสนอให้เห็นถึงความดำมืดในองค์กรพิทักษ์สันติราษฎร์อันเกิดจากความเห็นแก่ตัวของตำรวจบางคน เรื่องนี้ทั้งดาร์กทั้งเข้มข้นทั้งสนุกทั้งตื่นเต้นแล้วก็หดหู่มากๆด้วยนะครับ เคยมีซับเบอร์แปลเอาไว้ครบทุกตอน มีแวดวงตำรวจไปแล้วก็ต้องมีแวดวงกฎหมายนะครับ ผมเลือกซีรีส์เรื่อง Anti-Hero มานำเสนอครับ เป็นซีรีส์กฎหมายสุดเข้มและเรตติ้งดีมากๆของปีนี้เลยนะ ตีแผ่มุมมองของนักกฎหมายผ่านเรื่องราวของทนายความคนหนึ่งที่สามารถเอาชนะด้วยกฎหมาย จนสามารถพลิกการพิจารณาคดีให้ลูกความของเขาเนี่ยพ้นผิดครับ ซีรีส์นำเสนอให้เห็นถึงพื้นที่สีเทาของด้านจริยธรรมในแวดวงนักกฎหมาย และชวนตั้งคำถามต่อความยุติธรรมในสังคม ผ่านคดีความที่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน สนุก และเข้มข้นจนนั่งไม่ติดอีกหนึ่งเรื่องเลยครับ รับชม Anti-Hero ทนายสีเทาได้ทาง Netflix อีกหนึ่งเรื่องที่เข้มข้นและเดือดดาลไม่แพ้กันเลยนะครับ กับมุมดาร์กของแวดวงสื่อมวลชน กับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Informa ข่าวลับอันตราย ซีรีส์ที่ตีแผ่อาชีพนักข่าวและสายข่าวอาชญากรรม นักข่าวหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกย้ายงานจากฝ่าย gossip บันเทิง ไปทำข่าวสายอาชญากรรมครับ โดยเขาต้องไปติดต่อกับสายข่าวหรือว่า Informa ที่มีทั้งความแพรวๆ มีทั้งอำนาจแล้วก็ลูกบ้าสุดระห่ำกับการตามติดอาชญากรรมของแก๊งแก๊งหนึ่งซึ่งพัวพันกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องของบรรดานักการเมืองครับ ซึ่งแก๊งอาชญากรสุดอันตรายนี้ยังเชื่อมโยงถึงคนใกล้ตัวของพวกเขาอีกด้วยครับ เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นแนวดาร์คดาร์คเข้มๆ ที่สนุกแบบสุดสำเร็จ แต่ก็เด็ดตรงที่ production และการเล่าเรื่องที่สนุกแบบระห่ำแล้วก็เข้มข้นมากๆ ฆ่าเป็นฆ่าซีรีส์ยังเล่าถึงการเสี่ยงอันตรายของสื่อมวลชนและสายข่าวอาชญากรรม ที่ต้องทำหน้าที่สืบค้นหาข้อมูลข่าวสารเพื่อหยุดยั้งอาชญากรรมครับ ใครชอบแนว action thriller ต้องไม่พลาดเลยครับ รับชมได้ทาง Netflix ครับ ต่อกันที่แวดวงการศึกษาครับ ผมเลือกมา สอง เรื่องนะ เข้มข้นสนุกไม่แพ้กันเลย แล้วคนละรสชาติเลยแต่ว่า dark พอกัน เรื่องแรก Life ชีวิตบัดซบของอายุมุโอ้แค่ชื่อเรื่องก็ dark แล้วเนาะ ซีรีส์แนว coming of age ที่ว่าด้วยเรื่องการบูลลี่กันระหว่างนักเรียนครับ เรื่องราวของนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่เก็บตัวเงียบๆ เธอถูกบูลลี่ทั้งกายและใจจากเพื่อนใหม่ในโรงเรียนแห่งใหม่ แถมยังถูกคุณครูเพิกเฉยต่อการถูกทำร้าย จนกระทั่งมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ Life นำเสนอด้านมืดของสังคมโรงเรียนและหยิบปัญหาการบูลลี่การกลั่นแกล้งรังแก พร้อมเล่าย้อนถึงปมที่เป็นต้นเหตุการทำร้ายระหว่างนักเรียนได้อย่างสะเทือนใจนะครับ เคยมี subber แปลเอาไว้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ายังจะพอหาได้ไหมเพราะซีรีส์นานมากๆแล้ว อีกเรื่องหนึ่งคือ Homeroom คาบเรียน Homeroom ของคุณครูไอดะ ซีรีส์ thriller ตลกร้าย โปสเตอร์ดูสดใสแต่เนื้อหา dark ขั้นสุด เรื่องราวของครูหนุ่มสุดหล่อสุดป๊อปของโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่ง เขาได้ช่วยเหลือนักเรียนหญิงที่ถูกรังแก ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่คอยแกล้งเด็กนักเรียนผู้หญิงคนนี้คืออีตาคุณครูผู้ชายคนนี้ครับ เพราะเขากระหายความเป็นฮีโร่และต้องการใกล้ชิดนักเรียนหญิงคนนั้นถึงขั้นตาม stalk ไปถึงบ้านเลยนะ จนกระทั่งนักเรียนหญิงคนนั้นถูกแกล้งนอกเหนือแผนการของเขาทำให้ครูหนุ่มคนนี้ถึงกับนั่งไม่ติดเลยว่าใคร ใครกันนะใครที่เข้ามาทำลายแผนการของเขา ซึ่งคนที่วางแผนแกล้งนักเรียนหญิงคนดังกล่าว ขออนุญาต spoil นะ ถ้าไม่อยากฟัง spoil ข้ามไปเลย ก็คือนักเรียนหญิงคนนั้นเอง ที่เธอต้องการเล่นเป็นเหยื่อเรียกร้องความสนใจจากครูหนุ่มครับ ซีรีส์สะท้อนให้เห็นถึงความบิดเบี้ยวของมนุษย์ในคราบครูและนักเรียนที่โรคจิตพอๆกันเลยนะครับ แถมยังสะท้อนมุมมืดมนของคนที่มีแนวคิดชายเป็นใหญ่ เล่าภายใต้ความโรคจิตวิตถารของตัวละครหลักได้เข้มข้นมากๆ พร้อมนำเสนอเรื่องราวของคนที่เล่นเป็นเหยื่อหรือว่า playing victim ซึ่งน่าแขยงไม่แพ้กันเลย รับชมซีรีส์สุดจิตเรื่องนี้นะครับ ได้ทาง Monomax ต่อกันที่เรื่อง dark ๆในแวดวงการเมืองกับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องวาราอุมาโตรชกาหรือ Laughing Matryoshka วงกตวิปลาสเรื่องราวของนักข่าวหญิงที่พบสายสัมพันธ์อันน่าสงสัย ของนักการเมืองอนาคตไกลและเลขาประจำตัวของเขา ซึ่งนักข่าวหญิงคนนี้ก็ค่อยๆสงสัยว่า มีมือที่มองไม่เห็น คอยบงการเป็นมันสมองอยู่เบื้องหลังนักการเมืองหนุ่มอนาคตไกล เชื่อมโยงกับมีมือปริศนาส่งรายงานของนักการเมืองสมัยเป็นนักศึกษา ถึงแนวคิดของฮิตเลอร์และฮานุเซน คนที่ได้ชื่อว่าเป็นมันสมองของฮิตเลอร์ มาถึงมือนักข่าวหญิงคนนี้ครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับยังเชื่อมโยงไปถึงการฆาตกรรมปริศนาหลายคดี ซึ่งรวมถึงคดีฆาตกรรมพ่อของนักข่าวหญิงอีกด้วยครับ ซีรีส์ตีแผ่ด้านมืดด้านที่มองไม่เห็นของแวดวงการเมืองได้อย่างเข้มข้น สนุกทุกตอนเลย พร้อมทั้งนำเสนอมุมมองและแนวคิดของนักการเมืองที่ถูกควบคุมด้วยอะไรบางอย่าง ซีรีส์กำลังออกอากาศอยู่ขณะนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับ มีซับเบอร์กำลังทยอยแปลให้ได้รับชมกัน วงการบันเทิงก็มีให้เห็นนะครับ กับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Black Scandal ซีรีส์แนวแก้แค้นและแหกวงการบันเทิงสุดอื้อฉาว เรื่องราวของนักแสดงหญิงคนหนึ่งที่ถูกใส่ร้ายและถูกต้นสังกัดบังคับให้แถลงข่าว จนทำให้ชีวิตของเธอต้องพบกับเรื่องเศร้าครับ เมื่อเวลาผ่านไปเธอจึงตัดสินใจแก้แค้นคนที่ทำลายอาชีพและชีวิตของเธอครับ เธอจึงไปทำศัลยกรรมใหม่ทั้งหน้า เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนตัวตน แล้วสมัครงานเข้าเป็น Talent Manager หรือว่าผู้จัดการของดารานักแสดง และทำงานกับต้นสังกัดเดิมของเธอครับ เธอกลับมาแก้แค้นมาล้างบางตั้งแต่สื่อมวลชนที่สักแต่จะขายข่าว คนในองค์กรต้นสังกัด ตั้งแต่ระดับพนักงานจนถึงผู้บริหาร แม้กระทั่งดารานักแสดงด้วยกันครับ ซีรีส์เล่าความเน่าเฟะของวงการบันเทิงที่ภายนอกดูสวยงาม แต่เนื้อในกลับซุกซ่อนความสกปรก อิจฉาริษยา ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเผ็ดมากๆ ตบเป็นตบ ฟาดเป็นฟาด น่วมเป็นน่วม มีซับเบอร์แปลไว้ให้ได้รับชมครับ และปิดท้ายที่แวดวงนักต้มตุ๋นกับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Tokyo Swindlers สิบแปด มงกุฎโตเกียว จะเรียกว่าอาชีพได้ไหม ก็เรียกได้ไม่เต็มปากนะครับ แต่คงต้องเรียกว่าเป็นด้านมืดของพวกมิจฉาชีพละกันเนาะ เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องของกลุ่มนักต้มตุ๋นที่มุ่งเป้าไปที่แผนการต้มตุ๋นอสังหาริมทรัพย์มูลค่านับหมื่นล้านเยน กลุ่มนักต้มตุ๋นกลุ่มนี้มีการวางแผนเตรียมงาน เตรียมการแสดงเพื่อทำสัญญาซื้อขายปลอม ขณะเดียวกันก็มีตำรวจตามรอยพวกเขาอยู่ครับ เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่ทั้งลุ้นแล้วก็มีซีนรุนแรงเข้มข้นซีน สิบแปด บวกเยอะมากๆ พร้อมทั้งตีแผ่เล่ห์เหลี่ยมและความโหดเหี้ยมของนักต้มตุ๋นนำเสนอด้านมืดของสังคมญี่ปุ่นได้อย่างเข้มข้นข้นคลากเลยนะครับ มีสตรีมมิ่งอยู่ทาง Netflix ไปติดตามกันได้นะ และนี่คือเรื่องราวซีรีส์ญี่ปุ่นสุดดาร์กจากแวดวงอาชีพต่างๆ ที่บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นเลือกมานำเสนอเลือกมาแนะนำกันนะครับ เชื่อว่าใครที่ชอบซีรีส์เข้มๆ dark dark สะท้อนมุมมืดมุมอับของความเป็นมนุษย์เนี่ย คงจะชื่นชอบกันไม่มากก็น้อยนะครับ ไปติด trigger warnings กันเอาเองนะ คือทุกเรื่องที่แนะนำมาเนี่ยบอกเลยว่ามีซีนรุนแรงทุกเรื่อง เพราะว่าเป็นซีรีส์สายดาร์กอะเนาะ แล้วก็ดูอย่างมีวิจารณญาณนะครับ อ่ะ และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ชอบซีรีส์ญี่ปุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นแล้วก็ไปกดติดตามกันทาง Facebook ด้วยนะเพจบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับอยากคอมเมนต์อยากแชร์อะไรเชิญได้เลยครับผมทั้งที่นี่ในช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook หรือมีซีรีส์เรื่องไหนที่หาไม่เจอหรืออะไร inbox มาถามได้นะครับไม่ว่าเลยยินดีช่วยมากๆครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปดูซีรีส์ญี่ปุ่นต่อแล้วล่ะสวัสดีครับ